ท่านผู้ชมครับวันนี้เราได้จอมารีวิวอีกแล้วนะครับ เป็นจอคอมพิวเตอร์นะครับของซัมซุงนะฮะได้มาอีกแล้วนะครับ หลังจากที่เราได้มาแต่ก่อนนะครับ เราก็ซื้อเลยนะครับ ผมไม่รู้ว่าการได้จอมารีวิว มาดูว่ามันดีแค่ไหนมันเจ๋งแค่ไหนครั้งนี้นะครับ ผมจะต้องเสียตังค์อีกหรือเปล่านะ เราไปดูว่าจอที่ว่านั้นเป็นเป็นจออะไรกันครับนะนะครับซัมซุงนะครับ Curve Gaming Monitor นะครับผมนะฮะเราต่อฐานเสร็จแล้วนะฮะเราก็เอาฐานมาไขน็อตเข้าด้วยกันนะครับ แล้วก็เราจะมาเสียบสายกันนะฮะซึ่งก็จะมีตัวปลั๊กนะครับ ตัวปลั๊กของมันนะพื้นฐานแล้วก็ มี เอช ดี เอ็ม ไอ สามารถต่อเล่น พี เอส สี่ ต่อกับคอมได้ด้วยนะครับ สบายใจมากครับผมนะฮะจิตใจสุดยอดมาก ส่วนอันนี้ อันนี้เป็นตัวพ่วงอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ผมไม่ค่อยรู้เรื่องทำไมผมโยนทิ้งไปก่อน <laughs> โอเคฮะเราก็เสียบปลั๊กเสียบ เอช ดี เอ็ม ไอ อะไรให้เรียบร้อยนะแล้วเดี๋ยวเราจะมาวางตรงคอมนะฮะมาเล่นคอมกันดีกว่า เดี๋ยวเราไปดูว่าการเล่นเนี่ยมันจะไหลลื่นขนาดไหนนะครับ โอเค เดี๋ยวไปเรา test กันเลย สวัสดีครับ มาไงฮะในฮะนี้ต่อจอเสร็จแล้วนะครับ เราก็เปิดเกม พี เอส สี่ เรียบร้อยนะครับ โอ้โห แม่งสภาพที่วางค่อนข้างรกมากนะครับ มีบุหรี่ตาแมวด้วยนะฮะ จะลองอัดเกมในนี้ดูนะครับว่ามันจะภาพจะออกมาแจ่มหรือว่าเป็นยังไงอะไรแค่ไหนนะฮะนี่ครับลองเล่นได้เลยนะฮะเดี๋ยวจะไปลองเกมไหนหน้าไททันแล้วกันให้แอคชั่นเร็วๆนะครับดูซิว่าเจ๋งหรือเปล่าฮะเข้าไปในเกมกันเลยจ้า
จากการที่กล้าวกับผมนะครับได้ลองเล่นมาระยะยาวนะครับประมาณหนึ่งนะครับก็ต้องบอกว่าสรีระพื้นฐานเนี่ยเนื่องด้วยเป็น curve เป็น curve นะครับ หนึ่ง เอ็ม เอส นะฮะสามารถปรับมุมมองได้หลายจอคือผมสามารถวางในระดับสายตาหรือว่ายื่นขึ้นไปข้างบนสูงๆหน่อยหรือว่าเอียงซ้ายเอียงขวาคือมันปรับจอได้แบบว่าค่อนข้างสะดวกโยธินผมมากเลยนะฮะแล้วก็ยังมี Arena Lighting นะครับผมด้วยนะครับเป็นจุดเด่นที่รุ่นอื่นๆจะไม่ค่อยมีกันนะครับเรามาวิชาการกันบ้างครับหนึ่งเลยนะครับ Fast Smooth นะครับ Curve หนึ่ง เอ็ม เอส นะครับภาพหนึ่งเฟรมนะครับใช้เวลาในการเปลี่ยนภาพเพียง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง วินาที ซึ่งต้องบอกว่าเกมไททันเนี่ยเป็นเกมที่เร็วมากนะครับ ถ้าจอที่แบบว่าความเร็วไม่ค่อยแบบว่า ตามไม่ค่อยทันเนี่ย ผมจะปวดตามากนะครับกับกับกับเกมประเภทนี้นะฮะ แล้วก็ refresh rate นะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์นะครับ ภาพหนึ่ง หนึ่งเฟรมเนี่ย เปลี่ยนได้ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ครั้ง ซึ่งมันเยอะมากนะครับ เพราะว่าถ้า refresh rate ต่ำเนี่ย ภาพมันจะกระตุกนิดนึงนะครับผมนะฮะ เอ เอ็ม ดี FreeSync นะครับ เป็นจอมอนิเตอร์ที่สามารถเข้ากับการ์ดจอ เอ เอ็ม ดี ได้ด้วยนะครับผมนะฮะ Vivid and Crisp Color นะครับ Quantum Dot นะครับทำให้ภาพแสดงสีได้อย่างสมจริงนะครับ สีสดนะครับ สวยชัดเจนมากขึ้นด้วยนะครับทำให้เห็นในซีนมืดเนี่ย ซีนไหนมืดๆเนี่ย เราจะเห็นได้ชัดขึ้นนะครับผมนะ โอ้ Comfortable and Impressive View นะครับ หนึ่งพันแปดร้อย อาร์ นะครับ โค้งมากขึ้น คือโค้งอ่ะ เขาวิจัยกันมาแล้วว่าสายตาเราเนี่ยเหมาะกับอะไรที่มันโค้งๆ คือมันรองรับเลนเลนตาเราเราได้พอดีเลยนะครับทำให้เรามองจอได้สบายขึ้นอย่างมากเลยนะฮะ Arena Lighting คืออะไรนะครับผมนะ เราบอกไปเบื้องต้นเรางงนะครับ การต่อสู้ในแสงสว่างหรือเปล่า ไม่ใช่นะครับผมนะฮะ มันคือไฟที่จะกระพริบตอนเล่นเกมนะครับ แบบจะคอยยิงอ่ะทำให้แบบว่าเราเนี่ยโฟกัสได้ดีขึ้นนะครับ คือง่ายๆมันมันมันเป็นจอที่ออกแบบมาเพื่อเกมเมอร์โดยแท้เลยทีเดียวนะครับผมนะฮะ แล้วก็ Dual Hinge นะครับ ขาตั้งนะครับ รุ่นใหม่ของเรานะปรับได้สอง step คือสามารถติดตั้งกับ wall mount ได้ด้วย โอ้โคตรเจ๋งเลยนะนะครับ แล้วก็รองรับ port ต่างๆด้วยนะครับ มากมายก่ายกองเลยทีเดียวนะฮะสรุปโดยรวมครับ จอนี้เป็นจอที่เยี่ยมมากนะครับ มีแววว่าอาจจะเสียตังค์อีกแล้วครับท่านนะฮะ คือสรุปเลยง่ายๆว่าผมต้องเสียตังค์แน่ๆนะฮะแล้วก็ Samsung Curved Monitor เนี่ย เป็นจอสำหรับเกมเมอร์ที่ต้องการต้องการแบบความต้องการสูงแน่นอนนะครับ ผมว่าเล่นเกมอะไรดีๆ เล่นเกมที่แบบมันๆ เจ๋งๆแล้วเนี่ย เราควรมีจอที่เจ๋งๆ รองรับเกมความมันของเกมด้วยนะฮะ ไปกันเลยนะครับ ไปดูสรุปผลการทดลองอีกรอบหนึ่ง
เอาละครับสรุปผลการทดลองนะฮะหลังจากได้ลองเล่นดูแล้วนะครับ การประกอบก็ง่ายนะครับ การต่อเข้ากับจอของเราก็ง่าย แล้วก็สามารถปรับขึ้นลงปรับระยะการมองคือมันคือมันสามารถปรับได้เพราะว่าขาตั้งเนี่ยมันจะเป็นแบบงออย่างเงี้ยแล้วก็ปรับฐานขึ้นลงหมุนจอหมุนซ้ายหมุนขวาหมุนอะไรได้นะครับ ก็ค่อนข้างเป็นสิ่งที่แจ่มมากนะฮะสำหรับจอซัมซุงสำหรับใครที่กำลังสนใจอ่าจอ curve Samsung Curve นะครับ จอดีๆอย่างนี้นะครับ ก็จัดได้เลยครับซัมซุงนะฮะ เดี๋ยวผมขอตัวไป test ต่อเรื่อยๆนะครับ มีแววว่าอาจจะได้สอยตัวนี้ <laughs> ครั้งก่อนก็รีวิวเสร็จปุ๊บสอยเลยครับผมนะฮะ ครั้งนี้ไม่รู้ว่าจะสอยหรือเปล่านะครับ สงสัยจะต้องจัดแล้วแหละนะครับ บ๊ายบาย เออ ลื่นตามากนะครับ แล้วก็ไม่ได้เล่นไททันนานมากนะครับ ใช้ได้ แจ่ม
上も文句は言えねえだろ。